สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็อยู่กับเช้านี้กับ Binance นะ ช่วงนี้ก็ประมาณจะ สิบโมงแล้วนะ ตอนนี้ก็ สามโมงห้าสิบนะ อ่า อันนี้ บี ที ซี ก็หลุด สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ อ่า หลุดอีกครั้งนะ พาตลาดร่วงนะ โอ้โห ร่วงนะ แต่ก็จะมีตัวที่ลงแรงนะ อ่า แล้วก็บวกเยอะนะ อันนี้คือลงแรงในตัว Volume เอ็กซ์ ซี อาร์ วี เนี่ยนะ ที่โดนแฮ็กไป หนึ่งพันหกร้อย ล้าน แล้วก็ คอมนะ อ่า ตัวนี้ก็ปรับตัวลงมา อ่ะ ไปดูกันสักเล็กน้อยนะ ก็วันนี้ก็ราคาสูงสุดที่ที่เมื่อคืนดีดขึ้นมานะ ก็ทำท่าทำทางหลายวันแล้วนะ อ่า อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะ แล้วก็ร่วงไปต่ำสุดเลยนะ ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ยืนแถวแถว สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย กำลังจะไปกลับเก้า สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ ไม่รู้จะกลับได้หรือเปล่าวันนี้นะ หรืออาจจะต้องรอนะครับ อ่ะ ไปดูตลาดกันนะ สิบ วอลุ่มซื้อขายนะ อันดับหนึ่งก็ บี ที ซี ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Ethereum เนี่ย อันดับสอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะ ลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย อันดับสามอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดห้าเจ็ด หลุด ศูนย์จุดเจ็ด นะ ลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Solanium เนี่ย ก็อยู่อันดับสี่อยู่แถวๆ ยี่สิบสามจุดสามสี่ นะฮะ ลบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี อันดับห้า สองร้อยสามสิบเก้า อันนี้ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเพราะเขาก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ บี เอ็น บี นะ ลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Litecoin เก้าสิบ ดอลลาร์นะ อีกสามวันจะ hard fork หรือเปล่าจะไม่ได้นะ ตัวนี้นะ เห็นมีข่าวนะ แว่วๆนะ โอ พี ก็ หนึ่งจุดห้าเก้า ลบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Dogecoin เนี่ย อันดับแปดนะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกแปด โอ้ ลงมาเยอะอยู่นะ ลงแถวๆนู้นนะ อ่า แล้ว ซี อาร์ วี นะ ก็ ศูนย์จุดห้าสี่สี่ นะ ลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คอมเนี่ยก็ หกจุดสอง หก หกสิบสองจุดแปด นะ ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห ตัว ฟิวเจอร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ วี จี เนี่ย เห็น เห็นค้างอยู่ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ เก็งกำไรนะ อ่า แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ อ่า อันดับหนึ่ง ยู เอส เอ็ม Future นะ แล้วก็ เอ อาร์ พี นะ แล้วก็ Bitcoin แล้วก็หลายๆตัวนะ อ่า อ่า Coin Future M นะ ก็ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะ แล้วก็ตัวอื่นๆนะ มีบ้างนะ อ่า ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้เช้าตลาดที่แดงนะ บางตัวก็ดีดบ้างนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ เช้านี้กับ Binance นะ ก็ขายของก็เล็กน้อยนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีนะ ใช้เมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน สามสิบ นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงอันนี้เปิดมา ห้า ปีนะครับ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกใครไม่สมัครสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของโลกนะ เปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครก็เทรดดู KuCoin ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เปิดมา สี่ ปีนะ เกโดไดโอก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา สิบ ปีนะ เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์สมัครใช้มือในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ L-Bank เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา แปด ปี สายเกม Roblox ก็ติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะโรลคอยเกมขุดเหรียญได้เงินจริงนะอ่าอ่าสายฟรีห้ามพลาดหรือใครจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย